สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเราเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาดูนะคะ แนวทางของเราเข้าอะไรตัวไหนยังไงบ้างนะคะลาวสตาร์วันนี้มีทั้งลาวสตาร์นะคะ คลิปนี้นะคะมีทั้งลาวสตาร์แล้วก็ดาววีของอาจารย์ปัญญาไปเลยเนาะอาสะอันนี้นะคะ ทุกคนส่วนมากนะคะรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ สายรูดนะคะ ก็คงจะได้ไปออกสามหกหกนะคะ ดาววีสามหกหก สามแปดอันนี้ก็สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเอาหวยขึ้นมาจะศูนย์เถอะจ้ะ นี่นะคะสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะนี่ของเราอาจารย์ปัญญานะคะ ตัวนี้ไปเข้าหลักร้อยนะคะ เขาหลักร้อยค่ะงวดนี้เอามาดูวันนี้กันนะคะ โอ้ยอีซอยตายแอดแดดอีกแล้วนะคะ ไปไม่ถึงหนึ่งสองนะคะ โอ้ถ้าขยับมาเพิ่มนี่ก็จะเป็นหนึ่งสองนะคะ สี่สามสิบสองโอ้ยสิบหกหางเองนะคะนี่สิบหกหางเองเนาะนี่นะคะ ถ้าขยับไปอีกนิดนึงนะคะ ก็สิบหกหางนะคะ ก็จะได้นะคะ ให้สิบหกหางได้ไหมคะทุกคน เอ้ามันก็ยังดีกว่ารูดสองตัวด้วยแหละถ้ามันเจาะเข้านะคะ เออลองทำเป็นสิบหกหางได้ไหมคะเอาเดี๋ยวงวดหน้าเอฟซีลองเฮ็ดเบิ่ง เอฟ ซี ก็เอาถึงสิบสองหางก็ได้หรือเก้าหางหรืออะไรก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวแอดสิลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> หาหาวิธีเอาหน่อยโตบ่ได้บ่แอดบ่ได้ค่ะบ่ได้ค่ะ มันบ่ใส่ค่ะทุกคนมันบ่ใส่มันก็บ่ใกล้เคียงเนาะตายแอดแลดนะคะ สู้ต่อค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ บางทีมันอาจจะมาออกตัวนี้ก็ได้นะคะ ดาวโจรดาวปกกันเบิ้ลกันหามนะคะ ไม่รู้มันไปเบิ้ลหวยไหนนะคะ ทุกคนได้กันไหมลาวเช้านะคะ ลาวเช้านะคะนี่นะคะ ตัวนี้สี่ห้าหกพอปังกันไหมโอ้แอดจับได้เบิ้ลตลอดเลยนะคะ ไปออกลาวพัฒนาแล้วเนาะห้าห้านะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เข้าฮานอยดีดีนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปเด้ออ้าลืมบอกแฟนนะคะ ซื้อกล้วย โอ้ยแอดลืมซื้อกล้วย ลืมบอกแฟนซื้อกล้วยค่ะทุกคน ตายบัวบาทนี่เอาไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปซื้อก็ได้ไหม เอามาถวายพระเนาะค่ะ ถวายวันพระพอดีนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะถวายกล้วยนะคะ ทุกคน หอยบนบานศาลกล่าวไว้พระไทยเอามะละกอได้ไหมคะ มะละกอเขาไหว้กันไหมทุกคนโอ้ยเดี๋ยวแอดไปดูในอันนั้นนะคะ เพราะว่ามะละกอมะละกอสุกเหลืองๆนั่นแหมแอดเห็นเขาไหว้กันอยู่ดิ ได้ไหมมะละกอมะละกอฮอลแลนด์ไหม อ้าวเอากล้วยก็ได้เดี๋ยวไปซื้อ <laughs> เอากล้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อค่ะ ออกไปตลาดอีกนะคะ ลืมค่ะ ลืมบอกแฟนนะคะ ต้องไปซื้อดอกไม้ด้วย วันพระเนาะทุกคนวันพระนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ นี่ก็เป็นดาวของอาจารย์ปัญญาอ่าวันนี้นะคะ มีทั้งลาวสตาร์แล้วก็ดาววีเลยเนาะอ่า มาดูกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะสี่ลาวเช้าของเราสี่ห้าหกนะคะสี่สามสี่สี่สี่ห้าห้าสามห้าห้าห้าหกนะคะหกสามหกสี่ห้าเก้านะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ทุกคนโอ้จะเป็นจับแต่แนวนี่อ่ามาดูเน้นนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ แอนให้สองสามสี่นะคะสองสามสี่นะคะ ระวังเบิ้ลโอ้คือจับเบิ้ลได้หลายแถววันโกนวันพระนะคะ ส่วนมากดาวจะชอบเบิ้ลนะคะ ทุกคนส่วนมากดาวจะชอบเบิ้ลอ่ะลองดูค่ะสองสี่หกเก้านะคะสามห้าเจ็ดนะคะสองสี่หกเก้าสามห้าเจ็ดค่ะทุกคนนะคะสองสองสามสี่นะคะสองสี่สองสามสองสองสองหนึ่งสามสี่สามหนึ่งสามห้าสามสี่หกนะคะสี่สี่สี่ห้าสี่เก้าสองหกค่ะทุกคนเอาแคปเอานะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะเนี่ยปังมาดีๆนะคะ โดนดาวสอยคืนบ่ค่ะเออทำไมพอได้ลาวพัฒนาและดาวก็หลุดนะคะ พอได้พอได้ดาวลาวพัฒนาดันหลุดอย่างนี้นะคะ ทุกคนโอ้ยคือจะสั่งทางรถกันเอามาดูเล่นทั้งวันของเรานะคะ เด่นสี่ห้าหกค่ะทุกคนนะคะสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสองห้าสามห้าสี่นะคะหกสองหกสามหกสี่นะคะนี่นะกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ มีมีมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ลาวพัฒนามีสิทธิ์เบิ้ลอีกนะคะ จับได้เบิ้ลทุกสูตรเลยดิวนอยู่แถวเลขไทยนี่ทุกคน กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์เลยนะคะ แถมเป็นวันพระด้วยนะคะ ทุกคนวันพระเนาะนี่นะคะสี่สองสี่สามสี่สี่นะคะห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่นะคะ ทุกคนสี่หกสามห้าสองหนึ่งนะคะสี่ห้าหกสี่ห้าสี่สี่สามหกสี่สามสี่สองห้าหกสองห้าสี่สองสามหกสองสามสี่นะคะ อันนี้ก็แปดศูนย์ห้านะคะ เลขธูปก็แปลงกันเอานะคะ ใครที่จะแปลงเนาะสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้านะคะห้าสองห้าสามห้าห้าหกห้าเก้าหกสองหกสามนะคะหกสี่เก้าสองนะคะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะ ทุกคนตัวนี้นะคะ สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวสายเล่นทั้งวันนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรหลักของเรานะคะ ลงคลิปนี้จบนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ สรุปลาวพัฒนาเพิ่งเสร็จงวดนี้อาจารย์ปัญญานะคะ ให้อันนี้เลยนะคะ เพิ่นให้เอ่ออ่าไปกันต่อเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทั้งลาวสตาร์แล้วก็ดาววีนะคะ มาดู มาดูเลยนะคะทุกคนอาจารย์ปัญญานะคะลาวสตาร์เด่นสี่ห้านะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่สี่แปดนะคะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดค่ะเน้นห้าหกห้าเจ็ดนะคะสามตัวบนศูนย์ห้าหกนะคะอ่าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดนะคะดาววีดาว วี ไอ พี เด่นนะคะหนึ่งสองฟันหนึ่งค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกอาจารย์ว่าฟันหนึ่งหนึ่งได้เงินแน่นอนว่าสันอาจารย์ว่านะคะลองดูเด้อแต่ว่าตัวเด่นอาจารย์เข้าดีนะคะสำหรับสายรูดเนาะเราก็สองตัวแอดก็ชอบอยู่นะคะรูดนะคะรูดเหลือน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีหลายรอบเราเก็บทีละรอบทีละรอบทีละรอบนะเอาดีนะคะแคปเอานะคะทุกคนเด่นหนึ่งสองฟันหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกค่ะตัวนี้นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะเอาท่านที่อยากเลี้ยงกาแฟอาจารย์นะคะเลี้ยงกาแฟอาจารย์ก็ตามนี้เลยเด้อจ้ะทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะขอให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะเราก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแล้วแต่ความชอบ เอฟ ซี เลยนะคะคนเราก็มีเอ่ออันที่ชอบที่ไม่ชอบนะคะเราก็มีหลายสูตรหลายหวยหลายอันโอ้ยแต่ละมือแต่ละดีค่ะหวยหลายค่ะค่ะลองดูเด้อจ้ะจัดไปนะคะทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามลองดูนะคะอันนี้ได้ทั้งลาวสตาร์แล้วก็ดาววีเลยนะคะวันนี้อาจารย์ให้ไวสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะขอให้โชคดีเด้อเดี๋ยวเขียนว่าคืนนี้อ้าวนี่นะคะแอดเขียนว่าของคืนนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า